สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะ มาดูเคสอาการตอนนี้ทาทาเร่งไม่ขึ้นนะ อาการก็จะประมาณนี้นะฮะ เร่งได้ประมาณนี้ ปล่อย ประมาณนี้เลยนะอันนี้ดับเครื่องแล้วไม่ดับเครื่องก็ไม่หายนะครับ ดับเครื่องก็เร่งไม่ขึ้นเหมือนเดิม โอเค มาดูโค้ดนะโค้ดก็จะประมาณนี้เลยเกี่ยวกับ ลิ้นเร่งคันเร่งอะไรประมาณนี้นะ โอเคระบบไฟมาที่ตัวนี้ หรือว่าตัวนี้ช็อต ประมาณนี้นะ ลองดูก่อน เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า ลิ้นปีกผีเสื้อทำงานไหม อ้าวเหยียบคันเร่ง เหยียบไม่เปิดนะบอย โอเค มาดูสายไฟ ดูมีรอยโดนแทงนะ ไม่รู้ทำอะไร นี่หลังจากลบโค้ดแล้วนะลบรหัสข้อบกพร่องมาแล้ว เดี๋ยวมาลองเหยียบคันเร่งดูเอาเหยียบคันเร่ง ฟังเสียง แปลกๆ ปล่อย เอาเหยียบ ดังกึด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 อยู่ในมอเตอร์เนี่ย ปล่อย โอเคฟังเสียงอีกรอบหนึ่ง ปล่อย เหยียบ ฟังเสียงมอเตอร์ มันดังแปลกๆเอาปล่อย เดี๋ยวมาดูอันที่จะใส่เป็นของมือสองนะเดี๋ยวลองมาเหยียบดูนะ เหยียบ ไม่มีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะ นิ่งๆเลย โอเคปล่อย ปล่อย เหยียบ เสียงก๊อกแก๊กไม่มีเลย ตามนี้ เดี๋ยวเจ้าตัวนี้ใส่แทนตัวนี้นะของเดิม อันนี้ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนลิ้นปีกผีเสื้อดูนะเพราะว่าลิ้นปีกผีเสื้อมีปัญหานะ มันแปลกๆนะ เพราะอันนี้ดับเครื่องแล้วไม่สามารถสตาร์ทได้นะครับอันนี้ของลูกค้า ตัวนี้ ปกติในกรณีเร่งไม่ขึ้นนะฮะในกรณีเร่งไม่ขึ้นเราจะต้องดับเครื่องแล้วมันก็จะสตาร์ทได้คือเร่งได้ปกตินะ ในกรณีนี้ ดับเครื่องไม่สามารถเร่งได้นะต้องใช้โปรแกรมลบโค้ดอย่างเดียวถึงจะเร่งขึ้นนะ นี่เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนของมือสอง เอาไป test ก่อน ลองดูนะ เบื้องต้นนะอันนี้เราถอดออกมาดูแล้วนะครับก็คืออันนี้ก็จะเป็นของลูกค้านะส่วนอันนี้ก็จะเป็นของผม เราจะมาฟังเสียงกันนะว่า อาการเป็นยังไงนะครับเบื้องต้นนะมาเสียบฟังเสียงของลูกค้าก่อน เปิดสวิตช์กุญแจ อ้าวเหยียบคันเร่ง มันจะมีเสียงแปลกๆนะครับ จะมีเสียงแก๊ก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 อยู่ในนี้ ปล่อย เหยียบ เนี่ยกึด มันดังกึดกึดอยู่เนี่ย ปล่อย เหยียบ เนี่ยสถานมือเลย ปล่อย มันมีเสียงดังอยู่ข้างในเนี่ยนะกุ๊กแก๊กกุ๊กแก๊กกุ๊กแก๊กอยู่นะเอาเหยียบ เนี่ย เป็นจังหวะกึดกึดกึดอยู่นะโอเค ปล่อย ปิดสวิตช์กุญแจ เดี๋ยวเราจะมาลองดูของตัวที่จะใส่นะครับ เปิดสวิตช์กุญแจ คันเร่ง ฟังเสียงนะมันจะไม่มีเสียงแก๊กแก๊กแก๊กนะ ปล่อย ปล่อย เหยียบ ไม่มีเสียงกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนะไม่มีนะ โอเคเรียบร้อย หลังจากเปลี่ยนลิ้นปีกผีเสื้อนะฮะเดี๋ยวมาดู รอบนะรอบ เวลาเปิดแอร์จะโหลดนะตอนแรกนะฮะ มาดูตอนนี้นะเปิดแอร์นะครับ หน้าคลัตช์ทำงานละ ดูรอบนิ่งเลยไม่มีร่วง โอเค สำหรับคันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะก็ ลูกค้า แจ้งว่ามีอาการรถเร่งไม่ขึ้น วิ่งเทสละ หลังจากแก้ไขนะเปลี่ยน ลิ้นปีกผีเสื้อไปหนึ่งตัว แล้วก็ล้างระบบแอร์ทั้งระบบ เปลี่ยนกล่อง control AC นะหางหนู มาดูนะฮะตอนนี้ เปิดแอร์ ดูรอบเครื่อง คอมแอร์ทำงานแล้วนะดูนิ่งๆอยู่ที่1,000 รอบไม่มีร่วงนะ แอร์เย็นปกติ อันนี้วิ่ง test ไปร่วมๆ200กว่าโลนะ250 โลอะ โอเค สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะฮะติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับกับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรี 0802222002 นะ
เรื่องรถทาทา นึกถึงช่างต้น ทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ